ให้บุญรักษาพระคุ้มครองเด้อ คิดดีทำดีก็ได้ดีเด้อ ทุกท่านทุกคน ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีอะไรสิ่งดีๆ ก็มาค้ำจุนกันแบ่งปันซึ่งกันและกันเด้อ ไม่ได้กล่าวชื่อใคร ไม่ได้เห็นใครก็ขอโทษเด้อ คุณยายขาเลาะนะ คุณยายยาดาเด้อ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ เด้อ ขอบคุณทุกยูเซอร์ที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้เป็นขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้มีอาชีพยั่งยืนตลอดไปและตลอดกาลค่ะ อีก 3 นาทีเนาะ ประมาณ 3-4 นาทีนะคะ จะคาไว้ตรงนั้นนะคะ ขอบคุณมากมายเลย <laughs> นะ ขอให้มีแต่พลังดีๆ นะ คิดดีทำดีได้ดี อุดหนุนค้ำจุนนะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกหลักตารางกิโลเมตร ก็พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธบาทย่างก้าว อิติปิโสภควา ทุกท่านทุกคน ดูแลซึ่งกันและกันเด้อ กับขวัญเป็นกำลังใจ น้องวันนะ น้องวันนะ น้องวันพาไปตลาดด้วยเด้อ ขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่พวงก็จะลงแล้ว <laughs> ไม่ต้องหัวเราะ ยังบ่ลง เดี๋ยวอีก 2 นาทีจะปล่อย พี่เมียบ้านนู้นจะเริ่มละ อีกนิดเดียว เออ ทำไมมันเลยอ่ะ อีกนิดเดียวก็ยังบ้านแม่นมอ่ะ บ้านแม่นมก็ยังอยู่ตรงนู้นน่ะนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวแม่พวงไปจอดไว้ตรงนั้นแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะแป๊บๆ ก็เข้าไปแล้วแหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านนี้อยู่ ก็เดี๋ยวก็จะไปแล้ว ประมาณนั้น แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแม่พวงก็จะไปแล้ว จะลงไลฟ์บ้านนี้ก็จะไปบ้านนู้นแหละ เออ โอเค ขอบคุณเจ้าน้องหวาน ขอบคุณเด้อ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันจนครบวาระเนาะ ที่ว่าเราจะอำลา EP นี้ลงไปพักผ่อนหย่อนใจกันเด้อ ทุกท่านทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ EP หน้านะคะ โหลดคลิปเจ้า บ่เป็นหยัง ไปเยียะไปเยียะไป เยียะไป หน้าที่การงานต้องทำไปตลอด ไปอยู่ด้วยกันตรงนั้นนะ มาลงทุกข์ <laughs> โอเค ตามนั้นนะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สุขสวัสดีค่ะ ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยเด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปและตลอดกาลจ้า สุขสวัสดีเด้อ อีก 2-3 นาทีก็จะลงละ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองตรงนี้แหละ อยู่กันแบบยืดยาวไปตลอดกาลเด้อ ทุกท่านทุกคน รู้รักสามัคคีเป็นพลังอันหนึ่งเด้อ ไม่ซี่ไม่ซุงก็เราไม่ต้องไปพูดถึงอะตรงนั้นอะนะ สุขสวัสดีทุกท่านทุกคน ขอให้มีแต่อายุ วรรณะ สุขะ พละ คิดหวังสิ่งใดขอสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเด้อ ขออาราธนาคุณศรีพระรัตนตรัยทุกท่านทุกคนจงปกป้องคุ้มครองลูกหลานชาว YouTube ของให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อทุกหลักตารางกิโลเมตร ขอให้มีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยรู้รักสามัคคีจับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะไม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองไปตลอดกาลเด้อสุขสวัสดีค่ะ รู้รักสามัคคีจับไม้จับมือกันเด้อ จูงแขนกันไปให้ตลอดรอดฝั่งนะคะ สุขสวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคน <laughs> ร่ำรวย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 ทรัพย์สินร่ำรวยมิตรภาพเด้อทุกท่านทุกคน อยู่ด้วยกันไปก็เติมพลังซึ่งกันและกันเด้อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะ ทุกท่านทุกคนนู่นอะปล่อยไปแล้วนะ EP นู้นก็ปล่อยละขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจเด้อขอบคุณค่ะสุขสวัสดีเจ้าน้องวานขอบคุณเจ้า ขอบคุณขอบคุณโอ้ยมันไปบัดได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้ออ๋อมันเป็นอะไรอย่างอ่ะไหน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 ปล่อยพี่เมียปล่อยพี่เมียไปเลยไปเลยน้องไปเลยไปเลยฮั่นบาหันละมันไปไหนอ่ะเออ นี่แหละ เราจะบ่ได้บ่ได้เราต้องไปต้องออกไปก่อนประมาณเนี้ยเนาะขอบคุณเจ้าขอบคุณขอบคุณก็เป็นห่างเฮาอ่ะมันบ่ได้บ่ได้บ่ได้แป๊บหนึ่งไปไหนละคำสุดท้ายตรงนั้นอะอ่ะโอเค โอเค ขอบคุณขอบคุณ มันบ่ได้อะเหมาะมันเป็นคนละเรื่องเลย สุขสวัสดีค่ะ ขอลงไลฟ์ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ บ้านนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกท่านทุกคน ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองเด้อคิดหวังสิ่งใดขอสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ บ๊ายบายค่ะ สุขสวัสดีเด้อคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกท่านทุกคน ขอให้ครอบครัวของทุกท่านร่ำรวยรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปตลอดกาลค่ะสุขสวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ